กราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ พบกับผมอีกแล้ว ร้าน ป.รุ่งเรืองเชียงกง วันนี้ก็จัดให้ซะหน่อย หก ล้อนะครับ หก ล้อ เครื่อง สี่ บี อี หนึ่งร้อยสิบ หัวแตงโม นี่เลย ยางสวยๆ ของสวยๆ ต้องแนะนำ เอฟ ซี ซะหน่อย นี่นะครับ นี่ อันนี้ระบบไฟออกหมดนะครับ ดูด้านหน้าก่อนนะ ด้านหน้านะครับ นี่ ด้านหน้า ไฟหน้าออกหมดนะครับ ไฟมุมเห็นไหม ไฟมุมข้างออกหมดนะ ไฟบนหัวเก๋งสีเขียวออกทั้งหมดทั้งสี่ดวงเลยนะครับ นี่ กระจกมองซ้ายมีมองขวามี นี่นะครับ แก้มมีรอย เอออ่า ตรงนี้มีรอยบุบหน่อยนึงครับ ดึงตบได้หน่อยเดียวไม่ใช่ปัญหา นิดเดียว นี่ นี่ รถ ISUZU นะครับ ISUZU ด้านหน้าไปแล้วมาด้านข้างบ้าง ด้านข้างด้านข้างหัว ตัวนี้ยกหัวไม่ได้นะครับ ไม่ใช่แบบยกหัวนะ นี่นะครับ ยางเป็นยางเจ็ดห้าศูนย์ขอบสิบห้านะครับ เหลือใช้นะครับ ยางนี่เหลือเหลือใช้เลย ยางเหลือใช้ ทั้งหน้าทั้งหลังเลย นี่ ยางเหลือใช้ เอาไปพร้อมหม้อแบตเลย ให้หม้อแบตไปด้วยสองลูก นี่ ให้แบตไปด้วยสองลูก นี่หม้อลมเบรกหม้ออะไรไปอยู่นี่ครบ นี่นะครับ อันนี้ด้านหน้าไปเรามาด้านข้างบ้าง นี่ด้านข้างนะครับ ด้านข้าง ใครหาเข้าไร่เข้าสวน ขนมันขนอ้อย ขนข้าว เอาไปเลยครับนี่ อเนกประสงค์เลยหกล้อ เดี๋ยวเปิดราคาแบ่งปัน เอฟ ซี เหมือนเดิม นี่นะครับ แบ่งปัน เอฟ ซี เหมือนเดิม อ่า เพลาห้ารูนะครับ เพลาหน้า เพลาหลัง คานหน้า เพลาหลังห้ารู นี่นะ พร้อมแม็ก พร้อมหม้อแบตใบใหม่สองลูกเลย ให้ เอฟ ซี ไปด้วย นี่ แนบ นี่เสริมอย่างหนามาเลย นี่นะครับ คัดซีอย่างดีเลยนะ ซีอย่างสวยเลย นี่ถ่ายใต้ดู คัดซี คัดซีอย่างสวยเลยนะครับ คัดซีสวยมากนะ พื้นเป็นพื้นเหล็กนะครับ พื้นปีนตีนไก่นะ ปูพื้นตีนไก่มายางเหลือๆนะครับ แต่ดอกนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ ยางฟังด้านนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่นี่สวย นี่มีแค่เส้นเดียวที่ไม่สวย รีวิวชัดเจนนะครับ คัดซีสวยนะครับ ไม่มีรอยดำรอยผุนะ คัดซีครับ สวย นี่ ไฟท้ายออกหมดนะครับ นี่ไฟท้าย ออกหมดนะครับ เปลี่ยนหลอดหน่อยนึง นี่แผ่นเป็นแผ่นตีนไก่นะครับ มาพร้อมแผ่นตีนไก่เลย ปูให้อย่างดี นี่ มาพร้อมแผ่นตีนไก่ เกียร์ห้าเกียร์หกเกียร์ถอย test ทุกเกียร์แล้วนะครับ ขับได้ทุกเกียร์ ลอง test เกียร์แล้ว ขับมา test ให้ลูกค้าแล้ว ภาพ นี่ นี้ เพลาหลังห้าน็อตหกน็อตเพลาข้างนะครับเพลาหลังห้าน็อตหกน็อตเพลาข้าง ถังน้ำมันก็อยู่นี่ระบบไฟอะไรออกหมด นี่ สภาพภายใน นี่ ประตูก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับประตูไม่มีซับนะ เบาะก็ได้อยู่นะครับเบาะไม่มีรอยย่นรอยขาดนะครับเบาะไม่มีรอยย่นรอยขาดเลย เอาไปทำหากินนะครับนี่ เดี๋ยวแบ่งเปิดราคาแบ่งปัน เอฟ ซี เลย ไว้ให้พี่น้องเอาไว้ขนข้าวขนอ้อยขนมันนี่ผ้าหลังคา หลังคาไม่มีนะครับผ้าหลังคาเป็นเหล็กปกติ นี่ พื้นหัวพื้นหัวมีรอย แค่ตรงนี้นะครับตรงเดียวปะได้จิ๊บจ้อย แค่ตรงเดียว แค่ตรงเดียว แค่ตรงเดียวนะครับ นี่ มาดูกันบ้าง กระจกมองหลังตรงนี้แตกหน่อยนึงไม่เป็นไรผมเปลี่ยนให้ใหม่นี่กระจกมองข้างซ้ายขวา มีหมดนะครับข้างซ้ายขวา แต่ออกนะครับปกติ เครื่องเป็นเครื่อง ซี บี อี ชึ่งเดียวเลยนะ ชึ่งเดียว อ่าลองดูใหม่นะชึ่งเดียวเลย เห็นไหม สุดยอด เดี๋ยวเปิดราคาแบ่งปัน เอฟ ซี ไฟหน้าไฟมุมอะไรออกหมดนะ อืม อันนี้ให้ดูคร่าวๆนะครับ ให้ดูคร่าวๆ ผมให้หม้อแบตใหม่สองลูกเลยนะครับให้หม้อแบตใหม่เลยสองลูก เครื่องเป็นเครื่อง นี่ เครื่อง สี่ บี อี หนึ่งร้อยสิบ นะครับ สี่ บี อี หนึ่งร้อยสิบ นะ เครื่องได้เป็นเครื่องหนึ่งร้อยสิบเลย นิ่งๆเลยว่าเครื่อง เครื่องนิ่งมากนะครับเครื่อง เบาะฝั่งนี้ ไม่มีรอยขาดนะครับไม่มีรอยขาดเลย มุมข้าง สภาพโอเคเลยนะ สวยมาก นี่ อยู่อยู่ร้านเลี้ยงฮอตกล้วยครับอยู่ร้านมีทั้งกล้วยดอนกล้วยดำปะปนกันไป นี่ แต่ละมุมพนัง นี่ครับ คันเร่งอัตราเร่งเร่งดีมากนะครับ เครื่องร้อยสิบทนอยู่แล้ว ไม่ต้องห่วงพวกเครื่องเลย ทนที่หนึ่งเลย ดูระบบไฟพามา ไฟผ่ามาไฟเลี้ยวออกนะครับนี่ ไฟเลี้ยว ระบบไฟเลี้ยวไฟผ่ามา ออกนะครับ ออกหมดนะ ไฟเลี้ยวไฟผ่ามาออกทุกอย่างนะครับ นี่ ใช้ไปเถอะครับ ISUZU ใช้ดีหกล้อใช้ดีมาก เข้าไร่เข้าสวนถือว่าเป็นรถที่ใช้ดี ยิ่งได้เครื่องร้อยสิบไปแล้วนี่ยิ่งดีไปใหญ่เลย ปกติเครื่องตัวนี้แปดห้า แต่เจ้าของเปลี่ยนมาเป็นร้อยสิบ เครื่องนะครับ นี่อยากจับเลย เล่มทุกอย่างครบนะครับ แต่ว่าในเล่มอะลงเป็นเครื่องแปดห้านะครับ แต่ว่าเจ้าของใหม่ซื้อเครื่อง สี่ บี อี หนึ่งร้อยสิบ มาลง แต่ยังไม่ได้แจ้งลงเล่มนะครับ นี่นะผมบอก เอฟ ซี เลย ย้ำ เอฟ ซี ให้ชัดเลย ห้าเกียร์ผมลองให้หมดทุกเกียร์แล้ว ระบบเบรกระบบอะไรดีหมดทุกเกียร์นะครับ ลองแล้วนะ อ่ะลองดูนะครับ ราคานี้ถ้าแพงโทรมาต่อรองกัน ถูกใจลดได้ทุกราคา ย้ำให้ชัดอีกรอบนึงว่าลดได้ทุกราคา มาขับเมียรถนี่ มาขับกลับเลยนะครับนี่ครับตัวนี้ครับ เอาไปหกหมื่นเก้าพันอ่ะลองดูหกหมื่นเก้าพันบาท ลองดู นี่ ลองดูนะครับหกหมื่นเก้าพันบาท ISUZU หัวแตงโม นี่ใครหาเข้าไร่เข้าสวนใช้งานขนอ้อยขนมันขนอะไร เอาไปใช้ครับใช้งานกันคุ้มได้ไปก็ขนเงินขนทองเข้าบ้าน ก็เบอร์ติดต่อนะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์ สี่ ศูนย์ แปด สี่ เก้า ห้า สี่ เก้า เก้า ศูนย์ เจ็ด และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ TikTok ปอรุ่งเรืองเชียงกงเพจปอรุ่งเรืองเชียงกงแล้วก็ YouTube ปอรุ่งเรืองเชียงกงอะไหล่ยนต์ด้วยนะครับผมเพื่อเปิดการมองเห็นว่าเรามีสินค้าตัวไหนเข้ามาบ้างนะครับผมว่ามีสินค้าตัวไหนเข้ามาบ้างนะ เอฟ ซี อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ร้านปอรุ่งเรืองเชียงกงด้วยนะครับ หกหมื่นเก้าพัน บาท นี่ลองดูขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ